สถานะการศึกษาสำคัญยังไงในการขอวีซ่านักเรียน ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ รับรองว่าจะเข้าใจ get มากขึ้นเกี่ยวกับการยื่นวีซ่าโดยโฟกัสเรื่องของสถานะการศึกษานะคะ สถานะการศึกษาคืออะไร น้องๆที่จบม หก มาหมาดๆเลยนะคะ และ plan จะเรียนต่อต่างประเทศเนาะไม่ว่าประเทศอะไรก็ตามนะคะ แนะนำว่าให้น้องๆเรียนจบแล้วและรีบไปค่ะ อย่ามี gap year นะคะ เช่นรอเป็น หก เดือน รอเป็น แปด เดือน รอเป็นปีนึงอะไรเงี้ย แปลว่าน้องๆมี gap year ใช่ไหมที่เป็นสุญญากาศของเวลา ไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ย สถานทูตเขาไม่ชอบนะคะ แต่ถ้าเกิดน้องๆจบมาแล้วแล้ววางแผนไปเรียนเลยเนี่ย อันนี้คือข้อดีที่สามารถอธิบายได้ว่าโอเคเราเรียนจบแล้วแล้วเราจะเรียนต่ออะไรนะคะ เรียนภาษาต่อและก็จะไปต่อมหาลัย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดวางแผนแบบนี้เงินเราก็ต้องมีครอบคลุมเพียงพอเนาะในการเรียนทั้งหมด หรือถ้าเกิดเราจะเรียนแค่ภาษาแล้วกลับมาต่อมหาลัยที่ไทย เราก็ต้องมีไทม์ไลน์ให้ชัดเจนว่ามหาลัยที่ไทยเนี่ยเขาเปิดรับสมัครเมื่อไหร่มอบตัวเมื่อไหร่ แล้วคุณสมบัติเราเนี่ยผ่านหรือเปล่านะคะ ขาดแค่ภาษาหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็ต้องชัดเจนนะคะ แต่ถ้าเกิดน้องๆจบม หก มาแล้ว และน้องๆก็ทำงานในระยะยาวเลยตอนนี้อายุ ยี่สิบแปด ปีจบม หก แบบนี้ นั่นแปลว่าน้องๆไม่ได้โฟกัสเรื่องเรียนถูกไหมคะ และอยู่ดีคิดจะไปเรียนต่อต่างประเทศ คิดจะไปเรียนภาษาขึ้นมา อ่ะสถานทูตเกิดคำถามแล้วว่า อ้าวทำไมถึงอยู่ดีคิดจะไปเรียน มันก็เลยทำให้วีซ่าเนี่ยโดน reject ค่อนข้างสูงนะคะสำหรับคนที่จบม หก แล้วก็ไม่ได้ทำงานทำงานมาระยะยาวอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้มีการเรียนเนาะ ทิ้งการเรียนมานานอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้สำคัญมากนะคะกับอีกเรื่องหนึ่งน้องๆที่จบสายอาชีพ ปวช ปวส ไม่ได้แปลว่าไปไม่ได้นะคะ ไปได้ แต่ว่าทางสถานทูตบางสถานทูตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียหรือแคนาดาเนี่ยเขาจะดูตรงเนี้ย ค่อนข้างแบบว่าละเอียดมากๆนะ ว่าทำไมเราเรียนสายอาชีพมา แล้วเราจะต้องไปเรียนต่อภาษาเพื่อจะต่ออะไรอีก เพราะว่าสายอาชีพมันเรียนมาเพื่อทำงานถูกปะแต่ถ้าเกิดว่าเราเรียนมาแล้ว แล้วเราก็ไปทำงานสักพักนึง แล้วอยู่ดีเราคิดว่าเราจะไปต่อภาษาอังกฤษเพื่อทำอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยเขาก็จะเกิด question แล้วว่าเราโฟกัสเรื่องของการทำงานมากกว่าการเรียนหรือเปล่า เพราะว่าแผนการเรียนเราอะเป็นเรียนวิชาชีพมาตลอดนะคะ ก็แนะนำถ้าเกิดว่าจบสายอาชีพมาถ้าไปนิวซีแลนด์ได้นะคะ ก็จะดีที่สุดเพราะว่านิวซีแลนด์เขาค่อนข้าง open นะคะในตรงนี้เนาะ ดังนั้นพี่ปังฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศ แต่ว่าไม่รู้ไม่มีข้อมูลนะ เพราะว่าเรื่องวีซ่ามันเป็นเรื่องเชิงลึกมากๆนะคะ แนะนำให้ปรึกษาผู้รู้โดยตรงค่ะ หรือปรึกษา WeStudyinter มาได้เลยค่ะ